พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงประกอบพิธีสมโภชพระพุทธไตรรัตนนายกครบเจ็ดร้อยปีที่วัดพนัญเชิงวรวิหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบหกนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีสมโภชพระพุทธไตรรัตนนายกครบเจ็ดร้อยปีณวัดพนัญเชิงวรวิหารอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในการนี้เสด็จขึ้นพระอุโบสถทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศบูชาพระพุทธปฏิมาพระประธานพระอุโบสถเมื่อประธานสงฆ์ถวายศีลจบเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระวิหารพระพุทธไตรรัตนนายกทรงประกอบพิธีสมโภชพระพุทธไตรรัตนนายกครบเจ็ดร้อยปีทรงชักสายสูตรห่มผ้าทรงสะพักอักษรพระปรมาภิไธยวปรและอักษรพระนามาภิไธยสทพระพุทธไตรรัตนนายกครบเจ็ดร้อยปีในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดเทียนถวายเป็นพุทธบูชาแล้วทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธไตรรัตนนายก วัดพนัญเชิงวรวิหารได้จัดพิธีสมโภชพระพุทธไตรรัตนนายกในช่วงเดือนเมษายนของทุกปีโดยปีนี้จัดขึ้นในโอกาสพระพุทธไตรรัตนนายกครบเจ็ดร้อยปีและเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระพุทธไตรรัตนนายกหรือหลวงพ่อโตเดิมชื่อพระเจ้าพะแนงเคิงเป็นพระพุทธรูปโบราณคู่บ้านคู่เมืองกรุงศรีอยุธยามาแต่แรกสร้างกรุงเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด โดยเป็นพระพุทธรูปศิลปะอู่ทองปามารวิชัยประทับนั่งขัดสมาธิราบขนาดหน้าตักกว้าง สิบสี่ เมตรองค์พระพุทธรูปสูงจากทับเกษตรถึงยอดพระรัศมี สิบเก้าจุดสามศูนย์ เมตรต่อมาปี สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณะองค์พระพุทธรูปใหม่ทั้งองค์และพระราชทานนามว่าพระพุทธไตรรัตนนายกนอกจากนี้ยังเป็นที่เคารพนับถือในกลุ่มเชื้อสายจีนโดยเรียกกันว่าหลวงพ่อซัมปอกงด้วย จากนั้นเสด็จออกจากพระวิหารไปยังพระอุโบสถทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายพระสงฆ์ทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกและพระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเงินสมทบทุนบูรณะพระอารามในการจัดงานสมโภชพระพุทธไตรรัตนนายกครบเจ็ดร้อยปี วัดพนัญเชิงวรวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดวรวิหารสังกัดมหานิกายตามหนังสือพงศาวดารกล่าวว่าพระเจ้าสายน้ำผึ้งสร้างขึ้นราวปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนพระเจ้าอู่ทองทรงสถาปนากรุงศรีอยุธยา ยี่สิบหก ปีและพระราชทานนามว่าวัดเจ้าพระนางเชิงภายในวัดมีเสนาสนะและศาสนวัตถุที่สำคัญอาทิพระวิหารประดิษฐานพระพุทธไตรรัตนนายกผนังทั้งสี่ด้านเจาะช่องเป็นซุ้มไว้พระพุทธรูปปางต่างๆและพระพิมพ์ แปดหมื่นสี่พัน องค์เท่ากับจำนวนพระธรรมขันธ์พระอุโบสถประดิษฐานพระพุทธรูปสำคัญสามองค์ประกอบด้วยองค์กลางพระพุทธรูปปูนปั้นสมัยอยุธยาองค์ซ้ายพระพุทธรูปสมัยสุโขทัยทำจากทองสำริดมีสีทองอร่ามใสองค์ขวาพระพุทธรูปนาคพระพุทธรูปสมัยสุโขทัยปัจจุบันวัดพนัญเชิงวรวิหารมีพระธรรมรัตนมงคลแววกตะสาโรเป็นเจ้าวาดและมีพระสงฆ์สามเณรจำพรรษากว่าเจ็ดสิบรูป ต่อจากนั้นทรงลงพระประมาภิไธยและพระนามาภิไธยบนแผ่นศิลาแล้วพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พระธรรมรัตนมงคลแววกตะสาโรเจ้าวาดถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและถวายของที่ระลึกประกอบด้วยพระพุทธไตรรัตนนายกทองเหลืองปิดทองเหรียญพระพุทธไตรรัตนนายกทองคำและหนังสือประวัติวัดพนัญเชิงวรวิหารพระนครศรีอยุธยา โอกาสนี้เสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลพระนางสร้อยดอกหมากทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งสักการะพระนางสร้อยดอกหมากซึ่งคนไทยเชื้อสายจีนสร้างศาลแห่งนี้ขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์รำลึกถึงพระนางสร้อยดอกหมากพระอัครมเหสีของพระเจ้าสายน้ำผึ้งจากนั้นทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งสักการะเทพเจ้ากวนอูทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชศรัทธาและทรงเลื่อมใสในพุทธศาสนาโดยได้เสด็จพระราชดำเนินมายังวัดพนัญเชิงวรวิหารในโอกาสสำคัญต่างๆโดยเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ได้โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงไปทรงนมัสการพระพุทธไตรรัตนนายกกับถวายปัจจัยสำหรับใช้บำรุงบูรณวัดรวมทั้งถวายเวชภัณฑ์แด่พระสงฆ์และเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเชิญพระอุณาโลมขึ้นประดิษฐานที่พระนราชพระพุทธไตรรัตนนายกด้วย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราโชวาทเนื่องในวันข้าราชการพลเรือน หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความว่า หน้าที่ของข้าราชการทุกฝ่ายนั้นอาจแบ่งได้เป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งคือการปฏิบัติงานตามภาระรับผิดชอบของตนให้สำเร็จผลอย่างมีประสิทธิภาพ อีกส่วนหนึ่งคือการร่วมกับชาวไทยทุกคนในอันที่จะจรรโลงรักษาความดีงามในชาติบ้านเมือง จึงขอให้ข้าราชการทุกคนทุกฝ่ายตั้งใจขวนขวายปฏิบัติหน้าที่ทั้งนั้นให้ครบถ้วนสมบูรณ์ พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนสาขาสวนจิตรลดาพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีเสด็จลงณธนาคารออมสินสาขาสวนจิตรลดาพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินนำคณะผู้บริหารและพนักงานธนาคารออมสินสาขาสวนจิตรลดาเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายการรับฝากเงินเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาธนาคารออมสินวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และครบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีการดำเนินกิจการของธนาคาร เวลา เก้านาฬิกายี่สิบสี่นาทีเสด็จลงหน้าอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้พระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณวิบูลเวชบรมหงษ์พรหมพงศ์พฤทธาจารย์ประธานพระครูพราหมณ์นำคณะพราหมณ์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเทวรูปสร้างจากโลหะเงินที่ประกอบพิธีเทวาภิเษกเทวรูปณเทวสถานสำหรับพระนครหรือโบสถ์พราหมณ์ได้แก่พระศิวนาฏราชพระแม่อุมาเทวีพระขันธกุมารพระพิฆเนศพระพรหมพระแม่สุรัสวดีพระนารายณ์พระแม่ลักษมีและพระแม่ภูมิเทวี จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีพร้อมคู่สมรส ในวันมูฮัมหมัดหนอมะทาประธานสภาผู้แทนราษฎรนำรองประธานสภาผู้แทนราษฎรผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและผู้บริหารสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร นายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภาพร้อมสมาชิกวุฒิสภาและคณะ นางอโนชาชีวิตโสพลประธานศาลฎีกาพร้อมคณะข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมและคู่สมรส นายนครินทร์เมฆไตรรัตน์ประธานศาลรัฐธรรมนูญพร้อมด้วยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและข้าราชการสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญ นายวรพจน์วิสรุตพิษประธานศาลปกครองสูงสุดพร้อมด้วยคณะตุลาการในศาลปกครองสูงสุดอธิบดีศาลปกครองกลางผู้บริหารสำนักงานศาลปกครองและข้าราชการฝ่ายศาลปกครอง นายอิทธิพรบุญประคองประธานกรรมการการเลือกตั้งพร้อมด้วยผู้บริหารและพนักงานสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง นายสมศักดิ์สุวรรณสุจริตประธานผู้ตรวจการแผ่นดินพร้อมด้วยผู้ตรวจการแผ่นดินเลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินพร้อมคู่สมรสคณะผู้บริหารและข้าราชการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจประธานกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชพร้อมคณะกรรมการปปชและคู่สมรสเลขาธิการคณะกรรมการปปชผู้บริหารระดับสูงและเจ้าหน้าที่สำนักงานปปช พลเอกชนะทัพอินธรรมระประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดินพร้อมคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินและข้าราชการสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน นายเตชบุญนาคเลขาธิการสภากาชาดไทยและคณะผู้บริหารสภากาชาดไทย เวลา สิบนาฬิกาสามสิบแปดนาทีเสด็จลงณศาลาดุสิตาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ พลเอกสนิทชนกสังขจันทร์ปลัดกระทรวงกลาโหมพร้อมนายทหารชั้นผู้ใหญ่และคู่สมรสและนายทหารสัญญาบัตรในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมและผู้แทนสมาคมภริยาข้าราชการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม พลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบกพร้อมข้าราชการกองทัพบกและคู่สมรส นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและคณะ พลเอกสนิทชนกสังขจันทร์ปลัดกระทรวงกลาโหมและประธานกรรมการมูลนิธิศิษย์เก่าโรงเรียนเตรียมทหารพร้อมคณะกรรมการมูลนิธิศิษย์เก่าโรงเรียนเตรียมทหาร พลโททวีศักดิ์มณีวงศ์ผู้บัญชาการศูนย์รักษาความปลอดภัยและคณะ นายประยูรอินสกุลปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมคณะผู้บริหารปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและข้าราชการสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ศาสตราจารย์พิเศษอรรถพลใหญ่สว่างนายกสภามหาวิทยาลัยพะเยาและคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัย นายดำรงศรีพระรามรองอธิการบดีฝ่ายบริหารมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัย รองศาสตราจารย์วณีเตโชโยธินรองอธิการบดีฝ่ายการคลังมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์พร้อมคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัย นายสมชวนรัตนมังคลานนท์อธิบดีกรมปศุสัตว์และข้าราชการกรมปศุสัตว์ นางภัทราอังสุวรรณผู้อำนวยการสถาบันสิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติและคณะเจ้าหน้าที่สถาบันสิรินธร นายพิษณุเดชใดผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปทุมธานีพร้อมคณะผู้บริหารสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปทุมธานี นายปิยราชสืบเชื้อวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเปรงวิสุทธาธิบดีและคณะ นายคมสิทธิ์มีสัจจานนทนกุลผู้อำนวยการกาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวงและคณะ นายเสรียีดอรอแมผู้อำนวยการโรงเรียนสายบุรีแจ้งประชาคารและคณะ เวลา สิบสี่นาฬิกาเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีและคณะองคมนตรีพร้อมคู่สมรส นายวุฒาภิรมย์ภักดีประธานกรรมการบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัดพร้อมคณะผู้บริหารบริษัท คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่บริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัด นายธนินทร์ เจียรวนนท์ประธานอาวุโสบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดพร้อมคณะกรรมการบริหารบริษัทและครอบครัว ต่อจากนั้นเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้บรรณาธิการข่าวผู้สื่อข่าวและช่างภาพสายข่าวราชสำนักจากสถานีวิทยุโทรทัศน์ทุกช่องที่ตามเสด็จพระราชดำเนินเพื่อทำข่าวพระราชกรณียกิจเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจอันเกิดประโยชน์เกื้อกูลแก่ประเทศชาติและประชาชนชาวไทยมาโดยตลอดโดยเฉพาะโครงการทหารพันธุ์ดีซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อน้อมนำแนวทางพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในการใช้พื้นที่ว่างเปล่าให้เกิดประโยชน์โดยมุ่งเน้นการทำเกษตรอินทรีย์ตามหลักทฤษฎีและหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรให้เกิดการปฏิบัติจริงภายในหน่วยทหารโดยให้ความรู้แก่กำลังพลครอบครัวและทหารกองประจำการให้สามารถนำความรู้ด้านการเกษตรที่ได้รับจากการดำเนินโครงการไปขยายผลสู่ชุมชนและภูมิลำเนาของทหารกองประจำการเมื่อปลดประจำการไปแล้วรวมถึงเป็นแหล่งศึกษาดูงานให้ประชาชนทั่วไปได้นำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่และนำไปประกอบอาชีพเป็นการเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายภายในครอบครัว
เสื้อเสื้อเนี่ย ไม่เคยเห็นหน้าเลย
เวลา สิบห้านาฬิกาสามนาทีเสด็จลงณศาลาดุสิตาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ พลตรีธำรงโรจน์เต็มอุดมประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพลเอกคิมอิทธิกุลรองประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลอนันทมหิดลและคณะกรรมการมูลนิธิ หม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลประธานกรรมการมูลนิธิคึกฤทธิ์แปดสิบในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและคณะ นางอารยาอรุณานนท์ชัยรองประธานมูลนิธิอนุสรณ์หม่อมงามจิตบุรฉัตรในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและคณะ หม่อมราชวงศ์พร้อมฉัตรสวัสดิวัฒน์รองประธานกรรมการอำนวยการมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์และคณะ คณะกรรมการผู้บริหารและเจ้าหน้าที่มูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และผู้แทนจากโรงพยาบาลทหารผ่านศึก ในเตชบุญนาครองประธานกรรมการอำนวยการมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทยและคณะ นายปิยบุตรชนวิจารณ์รองประธานกรรมการมูลนิธิกฤตานุสรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะ คุณหญิงโรสบริบาลบุริพันธ์ประธานกรรมการที่ปรึกษามูลนิธิเด็กโสสะแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์และคณะ นางสายสมวงศาสุลักษณ์ประธานมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์และคณะ นายธีรวัฒน์กุลวณิชรองประธานกรรมการมูลนิธิภูมิพโลภิกขุและคณะ นางสาวนีสุวรรณชีพประธานกรรมการมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์และคณะ นายวิสุทธิ์เอี่ยมอารามอุปนายกสมาคมศิษย์เก่าจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและคณะ คุณหญิงณัฐิกาวัฒนเวคินอังอุบลกุลประธานคณะกรรมการอำนวยการสภาองค์การพัฒนาเด็กและเยาวชนในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและคณะ คุณหญิงณัฐิกาวัฒนเวคินอังอุบลกุลประธานสหพันธ์สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์และคณะ นางนภาเพ็ญเวชชาชีวะอุปนายกสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยกรุงเทพในพระบรมราชินูปถัมภ์และคณะ รองศาสตราจารย์เรวดีจงสุวัฒน์นายกสมาคมโภชนาการแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและคณะ นางเพ็ญพักศรีทอง ประธานสมาคมสภาแม่ดีเด่นแห่งชาติ ในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถและคณะ ร้อยตำรวจโทมนัสโนนุชประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะ พันตำรวจโทยุทธนาเกษมวัฒนา กรรมการและเหรัญญิก สมาคมลูกกตัญญูแห่งชาติ ในพระอุปถัมภ์ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีและคณะ นายสุรเชษฐ์ หิรัญสถิต รองผู้อำนวยการโรงเรียนราชวินิตมัธยม พร้อมด้วยคณะผู้บริหารโรงเรียน และผู้บริหารสมาคมผู้ปกครองและครู โรงเรียน และผู้บริหารมูลนิธิราชวินิตมัธยม
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงงานด้านสัตวแพทย์ณโรงพยาบาลสัตว์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน เวลา เจ็ดนาฬิกาสิบเก้านาทีวันนี้ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณศูนย์ศัลยกรรมและการผ่าตัดผ่านลำกล้องชั้นสอง อาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาบรมราชินีนาถ โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ทรงงานด้านสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์ เพื่อผ่าตัดทำหมันให้คุณแพรไหมสุนัขทรงเลี้ยงสายพันธุ์อลาสกันมาลามิวเพศผู้อายุหนึ่งปี และสุนัขชื่อบ๊อบบี้สายพันธุ์ผสมเพศผู้อายุ แปด ปี และผ่าตัดรักษามะเร็งผิวหนังต้นขาหน้าฝั่งขวาให้สุนัขชื่อเต่าสายพันธุ์ผสมเพศผู้อายุ แปด ปี ในการนี้ทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์เพื่อวางยาสลบและคงภาวะการสลบให้กับสุนัขที่เข้ารับการผ่าตัดทำหมันและรักษาอาการเจ็บป่วยโดยทรงติดตามสัญญาณชีพพร้อมทั้งทรงประเมินความปลอดภัยอย่างใกล้ชิดตลอดการผ่าตัด สัตว์ที่มีอายุมากและมีน้ำหนักเกินเกณฑ์โดยเฉพาะสุนัขมักเกิดเนื้องอกบริเวณผิวหนังหากปล่อยทิ้งไว้เป็นเวลานานจะมีโอกาสพัฒนาเป็นมะเร็งได้เจ้าของสัตว์เลี้ยงควรหมั่นสังเกตความผิดปกติของสัตว์อยู่เป็นประจำหากพบก้อนเนื้อที่ผิดปกติควรนำสัตว์เลี้ยงไปพบสัตวแพทย์เพื่อทำการตรวจและวินิจฉัยอย่างละเอียดเพื่อหาแนวทางการรักษาที่เหมาะสมป้องกันการลุกลามหรือกลายเป็นมะเร็ง
ช่วงนี้ขอเชิญชมสถาน